ได้ มีการรวบรวม ของอร่อยนะครับ ของท้องถิ่นนะครับ แล้วก็มาไว้ที่เดียวกัน เพราะว่าเป็นการอนุรักษ์ นะครับ ของอร่อยแล้วก็ ฝีมือ ต้นตำรับรสชาติ ซึ่งหาได้ยากนะครับ อย่างบางร้านเนี่ย รุ่นที่สองละบางร้านรุ่นที่สามละบางร้านหกสิบปีเจ็ดสิบปีบางร้านสี่สิบปีห้าสิบปี ถ้าเราไม่มีการอนุรักษ์เอาไว้เนี่ย รสชาติก็หายไป นะครับแล้วก็การที่เราได้ มีร้านอาหารอร่อยอร่อย ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ย มันเป็นเสน่ห์ของประเทศนะนะ นะครับเพราะว่าเวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย เขาก็อยากจะไปตามจังหวัดต่างๆไปตามอำเภอต่างๆแล้วก็แต่ละแห่งที่นักท่องเที่ยวไปเนี่ย ก็มีของดีที่แตกต่างกันไป นะครับบางท้องถิ่นอาจจะเป็นเรื่องเสื้อผ้า บางท้องถิ่นอาจจะเป็น สิ่งประดิษฐ์เป็นขนมบางท้องถิ่นอาจจะเป็นของกิน บางท้องถิ่นอาจจะเป็นที่เที่ยวอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่แต่ผมว่าในเรื่องของการเที่ยวเนี่ย ของกินเนี่ยเป็นพื้นฐานที่แน่นอนนะครับช้อปปิ้งกับของกินนี่คือเสน่ห์ของเมืองไทยแล้วก็ ของกินหรืออาหารบ้านเราเนี่ย สี่ภาคก็ไม่เหมือนกัน แต่ละจังหวัดก็มีของดีแต่ละอำเภอก็มีแต่ละตำบลก็มีฉะนั้นในการที่เราเราได้มีการรวบรวม แล้วก็อนุรักษ์ นะครับเรื่องของกินต่างๆเอาไว้เนี่ย ผมว่านอกจากว่าจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ แล้วก็เป็นเรื่องของการต่อยอดให้ทุกคนมีอาชีพแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือ เป็นพื้นฐานที่จะส่งเสริมการเติบโตทางด้านการท่องเที่ยวของประเทศ นะครับ อย่างตอนนี้เราเจอเรื่องโควิดมา สองปี เราเคยมีนักท่องเที่ยวสี่สิบล้านคน ตอนนี้สถานการณ์โควิด ก็ถือว่าคลี่คลายขึ้น แต่ ปีนี้ทั้งปีเราอาจจะมีนักท่องเที่ยวกลับมาเพียงประมาณ แปดล้านคนเต็มที่เนี่ย ก็เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าสถานการณ์เศรษฐกิจที่อยู่บนพื้นฐานท่องเที่ยวเนี่ยเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าปีนี้น่าที่จะกลับมา ยี่สิบ ยี่สิบ ก็คือยังขาดทุนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติเราทำกันดีๆนะ บรรยากาศภายในประเทศเป็นใจ สถานการณ์เศรษฐกิจโลกไม่กดดันเรามาก ปีหน้าเราอาจจะขยับมาถึงครึ่งหนึ่งก็ได้ ก็อาจจะกลับมา ยี่สิบ ล้านคน และอีกปีหนึ่งเลยนะทุกอย่างก็น่าที่จะกลับมาเหมือนเดิมฉะนั้นตอนนี้ ถ้าเราไม่ช่วยกันเนี่ย นะครับไม่กระตุ้นเศรษฐกิจ หรือไม่ช่วยกันในการสร้างสร้างสร้างกำลังซื้อภายในประเทศ พวก เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการ หรือร้านอาหารอร่อยอร่อยที่มีชื่อเสียงแต่เดิมๆเนี่ยเขาอาจจะอยู่ไม่ได้ ถูกไหมฮะเพราะว่าเคยมีนักท่องเที่ยวร้อยคนวันนี้มาแค่ยี่สิบคนเนี่ย งั้นมันอาจจะหายไปเฉยๆเลย ของดีๆ รสชาติดีๆ สูตรอาหารดีๆ แม่ครัวเก่าๆเนี่ย อาจจะหายไปเลย หายไปพร้อมกับ SME อ่ะ หายไปกับผู้ผู้ประกอบการ ฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ วันที่ สี่สิบ ล้านคนก็ยังไม่มาเนี่ย เราต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นกำลังซื้อภายในประเทศให้เกิดขึ้น นะครับ ผมคิดว่า ความมีน้ำใจของคนไทยอ่ะ ความเป็นชาตินิยมอ่ะ ไทยกิน ไทยเที่ยว ไทยใช้ ไทยเจริญ คนไทยออกมาช่วยกันมาสร้างกำลังซื้อ นะครับ ใครที่พอมีกำลังเนี่ย แล้วก็เนี่ยกินกันเที่ยวกันอยู่ในประเทศ อุดหนุนสินค้าไทยของกินอร่อยอร่อยสินค้า OTOP ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ย ให้เขาอยู่ได้ อย่าให้ทุกคนจมน้ำ ลอยคอกันไปก่อน สักหนึ่งปีสองปีช่วยกันประคับประคอง วันนี้ต้องช่วยกันนะครับ หรืออย่างเรื่องขนาดเนี้ย สินค้าราคาแพงนะครับ ตอนนี้ก็ เดือดร้อนกันมากเลยนะครับ ก็เห็นใจพี่น้องประชาชน คนไทยนะครับ น้ำมันก็เบาลงนิดนึง นะครับ แก๊สหุงต้มขึ้นนะฮะ ค่าไฟฟ้าขึ้น สี่บาทเจ็ดสิบสอง แก๊สหุงต้มก็เกือบสี่ร้อยแล้วต่อถัง ไข่ไก่ก็ขึ้นอีก ใช่ไหมฮะ แล้วก็อะไรอ่ะ ก็มีอะไรมาม่าก็จะขอขึ้นเนี้ย แต่ในรัฐบาลก็ยังดูแลอยู่เนี่ย ผมว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันมันมันเริ่มสะท้อน ถึงสถานการณ์ของผลกระทบ จากเรื่องน้ำมันแพง แก๊สแพง เรื่อง ต้นทุนสินค้าราคาแพง เรื่องเงินเฟ้อ เรื่องดอกเบี้ยที่สูงขึ้นเนี่ย มันก็จะรวมๆเรื่องกัน แล้วทำให้ต้นทุนในการผลิตสินค้าต่างๆเนี่ย มีราคาแพงขึ้นนะครับ สูงขึ้น ก็เริ่มมีเกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชน ฉะนั้นวันนี้เราก็ต้อง ก็ต้องช่วยกันทั้งสองเรื่องเลยนะ หนึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้ทุกคนอยู่กันได้ ทุกคนช่วยกันออกมาจับจ่ายใช้สอย กับสองเนี่ยก็ต้องช่วยกันดูแลด้วยว่า อย่าให้สินค้าอุปโภคบริโภค ขั้นพื้นฐานเนี่ยนะครับ ที่เป็นปัจจัยพื้นฐานของชีวิตมนุษย์อะนะครับ ค่าไฟเนี่ยเป็นพื้นฐาน ค่าน้ำมันเนี่ยเป็นพื้นฐาน ค่าน้ำเป็นพื้นฐาน บะหมี่ของกินเนี่ย เป็นพื้นฐาน ไข่ไก่เนี่ยเป็นพื้นฐาน ต้องอย่าให้ พื้นฐานพวกเนี้ย มันขึ้นราคาจนกว่าความบอบบางทางเศรษฐกิจ หรือภาระของพี่น้องประชาชนจะรับไม่ได้อะ ฉะนั้นผมคิดว่า ก็ต้องลงมาช่วยกัน อะไรที่เป็นมาตรการช่วยเหลือ เป็นแต่ละส่วนแต่ละ sector อะ ก็ต้องช่วยตรงเลยว่าสมมุติผู้ประกอบการ SME คุณมีปัญหาเรื่องการเงินเรื่องสภาพคล่องผลกระทบการขึ้นดอกเบี้ยเป็นไงขึ้นไปช่วย สมมุติค่าไฟตอนนี้ขึ้นไป สี่บาทเจ็ดสิบสอง แล้ว อาจจะมาช่วยเป็น sector ดูแลกลุ่มผู้มีรายได้น้อย หรือว่าจะมีการ subsidy กันยังไงอะไรก็แล้วแต่นะหรือเรื่องไข่ไก่ทำยังไงมาม่าทำยังไงเนี่ย ผมว่าต้องลงมาดูแลกันเต็มที่ไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นภาระที่พี่น้องประชาชนจะรับรับได้อย่างยากลำบาก ขณะเดียวกันเนี่ยผู้ผลิตสินค้าผู้ประกอบการในรายใหญ่ๆเนี่ย ผมว่าวันนี้ก็ต้องออกมาช่วย นะครับเพราะสุดท้ายแล้วคนที่ขาดทุนเนี่ยเหลือประชาชนคนเดียวที่ขาดทุน นะมีกำไรเท่าไหนก็ลด หรือไปปรับลดต้นทุนเพื่อให้สินค้าราคาถูก ลดกำไรลงมาพออยู่ได้เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน วันนี้คนไทยต้องไม่ทิ้งกัน เราถึงจะอยู่ได้ไง นะครับฉะนั้นผมก็คิดว่าวันนี้ก็ต้องทำกันทั้งสองทางเนี้ยอย่าให้ของแพงสองกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆเขาอยู่ได้นะครับก็คือการสร้างกำลังซื้อภายในประเทศก็คือคนไทย ออกมาช่วยกันนะครับใช้จ่ายกันบ้างตามที่เราพอมีเนี่ยสร้างกำลังซื้อภายในประเทศนะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่แต่ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยยังไงก็จะเป็นหลักให้กับเศรษฐกิจของประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้ส่วนหนึ่งส่วนใดของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ที่เขาเรียกว่าห่วงโซ่การผลิตหรือ SME เนี่ยอย่าให้เขาเสียหายอย่าให้เขาจมน้ำอย่าให้เขาหายไป รักษาเขาเอาไว้ให้ได้ในช่วงนี้เพราะในที่สุดแล้วผมเชื่อมั่นว่าด้วยศักยภาพของประเทศเนี่ย เมืองไทยยังไงก็อันดับหนึ่งเรื่องการท่องเที่ยวนะครับอีกปีสองปีก็ต้องกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วย นะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องช่วยกันทุกคนรักษาทุกคนเอาไว้ นะครับถ้าไม่รักษาทุกคนเอาไว้นี่นะ อ้าวสมมุติอีกหน่อยสี่สิบล้านคนกลับมาแล้วเนี่ยแล้วไม่มีร้านอาหารแล้วทำไง สี่สิบล้านคนกลับมาไม่มีโรงแรมแล้วทำยังไงสี่สิบล้านคนกลับมาไม่มีร้านขายสินค้า OTOP แล้วทำยังไงใช่ไหมฮะฉะนั้นเราตอนนี้ต้องช่วยกันให้ทุกคนพยุงพยุงกันไว้อย่าเพิ่งจมน้ำนะ